คุณผู้ชมคะอย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าชาวมุสลิมเนี่ยก่อนที่จะทำการละหมาดนะคะในแต่ละเวลาซึ่งวันหนึ่งมี5เวลาก็จะต้องมีการชำระล้างร่างกายด้วยน้ำและตรงนี้ค่ะก็เป็นน้ำที่ไว้สำหรับชำระล้างร่างกายแต่ว่าเขาเรียกว่าน้ำอะไรแล้วเกิดขึ้นในสมัยไหนคะเนี่ย
ครับ ใช่ ใช่ อ๋อใช่ครับก็อันนี้เป็นเราเรียกว่าน้ำพุวูดูเพื่อการชำระล้างนะครับก็อย่างที่คุณติ๊กบอกนะครับว่าก่อนที่ชาวมุสลิมจะทำการละหมาดวันละ 5 ครั้งเนี่ยก็จะต้องทำร่างกายให้สะอาดส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการล้างมือล้างหน้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเทียบกับปัจจุบันแล้วเนี่ยลักษณะอย่างนี้ก็คงจะคล้ายๆกับก๊อกน้ำอัตโนมัติที่เราจะพบตามห้างสรรพสินค้าใช่ไหมครับก็คือว่าเมื่อเรามือเข้าไปแตะปุ๊บ
อย่างนี้ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะมีน้ำไหลเมื่อเรามือออก
อืม
น้ำก็จะหยุด
น้ำก็จะหยุด
ใช่ครับอันนี้ก็คล้ายๆกันแต่ว่าหลักการเนี่ยเขาไม่ได้ใช้แสงเลเซอร์เหมือนปัจจุบันนี้นะครับใช้ในเรื่องของ
ค่ะ อืม ค่ะ เขาทำยังไงคะเนี่ย
การ น้ำเนี่ยเทใส่ในนี้นะครับ
น้ำเทใส่ในนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่จะเอาน้ำเทใส่ในนี้เท่านั้นนะครับ
อืม
การหยุดของน้ำเนี่ยจะเกิดขึ้นด้วยวิธีของการลักน้ำข้างใน
อ๋อค่ะ
ครับผม ครับผมอันนี้ก็จะกดให้ดู
แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทำจำลองให้ดูค่ะ
ครับน้ำก็จะไหลเข้ามานะครับ
นี่มาแล้วค่ะ น้ำมาแล้วนะคะ
เมื่อน้ำเต็มนะครับน้ำจะถูกถ่ายออกมาอันกลางนะครับ
อื
เมื่อถึงระดับหนึ่งปุ๊บมันจะเกิดเป็นการลักน้ำเข้ามา
ม ค่ะอื
เข้าอันนี้ปุ๊บแล้วจากน้ำในนี้ปุ๊บก็จะโดน
ม
ก็จะไหลออกมาให้เราได้ล้างมือนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะอืม
หลังจากที่เสร็จสิ้นอันหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็จะหยุดนะครับคนต่อไปก็เข้ามาได้ต่อเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็เป็นแบบคล้ายๆใช้หลักการหลักเกณฑ์หลักการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมาประยุกต์ใช้
อืม ค่ะ ค่ะ
มาใช้กับเข้ากับ ความเชื่อทางศาสนา
อืม ค่ะ
ด้วยนะครับจริงๆแล้วพื้นฐาน
อืม
การประดิษฐ์สิ่งของของชาวมุสลิมหลายอย่างเนี่ย
ค่ะ
ถูกโยงเข้ากับเรื่องของศาสนาเรื่องของวัฒนธรรมซะเป็นส่วนใหญ่
อืม ค่ะ
นะครับก็นำมาสู่เรื่องของการประดิษฐ์สิ่งของอะไรต่างๆมากมาย
ค่ะ
ครับ
นั่นก็ส่วนหนึ่งก็คงเป็นเพราะว่าชาวมุสลิมก็จะมีความเคร่งครัดในเรื่องของการปฏิบัติตามหลักศาสนา
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นะคะ อืมค่ะโหต้องเข้าใจมากเลยนะว่าสมัยก่อนถ้าคิดมาได้ขนาดนี้นี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ย
<chuckles> ครับ <chuckles>
อื ม ค่ะต่อไปเป็นอะไรคะ
อันนี้เหรอฮะอันนี้ก็คล้ายๆกับการนำเสนอว่า
อืม ค่ะ
เนื่องจากว่าในโซนเนี่ยเขาเรียกว่า
ด้านนี้ค่ะ
fine technology นะครับหรือเทคโนโลยีอันละเอียดอ่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อื ม
ก็จะเล่าเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรกลไกชิ้นเล็กๆนะครับกลไกชิ้นเล็กๆที่ถูกใช้ในเรื่องของแม้แต่เครื่องใช้
ค่ะ
อย่างน้ำพุบูดูที่เรามาถึงนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องของ
อืม ค่ะ
อุปกรณ์การละเล่นต่างๆนะครับ
ค่ะ
รวมถึงเรื่องของอันนี้ด้วยอย่างอันนี้เป็นแบบกลอนแบบผสมผสานนะครับก็จะเป็นเรื่องของ
อืม ค่ะ
คล้ายๆกับเซฟในปัจจุบันใส่รหัสื
อ ม
นะครับแล้วก็เปิด นะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็เรื่องของคานหิ้วน้ำแบบสกอตนะครับอันนี้พวกนี้ก็จะถูกนำไปในพัฒนาในเรื่องของ
ค่ะ
ลูกสูบเพลาคันโยกของเครื่องยนต์ในปัจจุบันเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืม แบบนี้เองนะคะ
ใช่ครับครับผม
ก็เรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีอันละเอียดอ่อนทั้งหมดเลยนะคะที่นำมาจัดแสดงอยู่ในโซนนี้
ใช่ ใช่ครับครับ
นะคะ แต่เขาว่าความละเอียดอ่อนของเทคโนโลยีอย่างฟันเฟืองชิ้นเล็กๆเนี่ยก็สำคัญนะเพราะเป็นตัวที่ขับเคลื่อนฟันเฟืองชิ้นใหญ่ให้หมุนไปได้
อ่า ใช่ครับก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ
นะคะอืม
เทคโนโลยีในปัจจุบันนี้ด้วยซ้ำ
ค่ะ คุณผู้ชมคะอย่างที่ทราบกันนะคะว่าเรื่องของการดูดวงดาวเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญซึ่งก็ได้มีนักวิทยาศาสตร์ที่พยายามทำความศึกษาในเรื่องดาราศาสตร์เนี่ยกันมาเป็นเวลายาวนานนะคะแม้กระทั่งในปราชญ์ชาวมุสลิมเอง
ครับ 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 ใช่ครับ
นะคะเขาค้นพบอะไรคะ
ใช่ครับก็อย่างที่คุณติ๊กว่านะครับเนื่องจากว่าดาราศาสตร์เนี่ยเกี่ยวข้องโดยตรงกับชาวมุสลิม
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่า เกี่ยวข้องกับศาสนาอยู่ดีใช่ใช่ครับเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยละหมาด5ครั้งแล้วก็บวกกับนักชาวมุสลิมเนี่ยเป็นนักเดินทาง
เวลาปฏิบัติศาสนกิจอะไรต่างๆนะ ค่ะ ค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเดินทางเนี่ยบางครั้งเมื่อเวลาเดินทางเขาไม่รู้เวลาไม่รู้วันไม่รู้ช่วงเวลาช่วงไหนยังไงเนี่ยบางครั้งก็ต้องอาศัยเครื่องมืออะไรบางอย่างเพื่อที่จะให้รู้ว่า
ค่ะ อืม
ช่วงนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ช่วงนี้เป็นช่วงเวลานี้หรือแม้แต่การอาศัยดูดวงดาว
ค่ะอื ม ค่ะ
นะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ถูกโยงเข้ากับในเรื่องของ วัฒนธรรมศาสนาของชาวมุสลิม
ใช่ค่ะแล้วก็การปฏิบัติศาสนกิจต่างๆค่ะอืมอย่างอันนี้นะคะ
ใช่ใช่ครับอย่างอันนี้นะครับเป็นเรื่องของ แบบจำลองจักรวาลนะครับหรือ
ค่ะอืม
Celestial Globe นะครับอันนี้หลักการง่ายๆก็คือว่าคล้ายๆกับว่า
ทำยังไงคะเนี่ย
ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนบนโลกนี้นะครับเราก็สามารถที่จะรู้ได้ว่า
ค่ะ
แผนผังดวงดาว มีลักษณะเป็นยังไงไม่ว่าเราจะอยู่ที่แบกแดดไม่ว่าเราจะอยู่ที่อิรักไม่ว่าเราจะอยู่ที่โตเกียวประเทศไทยสหรัฐอเมริกาถ้ามีโลกอันนี้เราสามารถที่จะรู้ได้ว่าแผนที่ดวงดาวณเมืองที่เราอยู่นั้นเนี่ยเป็นยังไงนะครับหลักการง่ายๆของไอตัว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
Celestial Globe อันนี้นะครับก็คือว่าเราจะต้องรู้ว่าตัวเมืองที่เราอยู่นั้นเนี่ยอยู่ที่ละติจูดใด
ค่ะ อืม
นะครับอย่างเช่นโตเกียว
ด้านนี้นะคะก็จะแสดงละติจูดนะคะของแต่ละเมือง
ใช่ครับ ใช่ครับแสดงละติจูดใช่ครับสมมุติเราอยู่ที่โตเกียวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
โตเกียวมันก็จะประมาณสัก35องศาเหนือ
ค่ะด้านนี้
นะครับ ทีนี้เมื่อเรารู้ตำแหน่งที่ตั้งของเมืองที่เราอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะถูก
ค่ะ
เราก็จะมาหาดูว่าที่โตเกียว
ค่ะ
ที่35องศาเหนือเนี่ยเราจะเห็นดวงดาวในลักษณะไงนะครับเราก็จะไล่ไปที่นี้ครับที่30 20ใช่ไหมครับแล้วก็ไล่มา30 35ก็ประมาณสักอย่างนี้หยาบๆหน่อย
อืม 30 แล้วค่ะ 30 อืมเป็นตัวเลขกลมๆนะคะ
นะครับ ทีนี้ ใช่ครับเราต้องดูว่าวันที่เราอยู่โตเกียววันนั้นเนี่ยเราอยู่เดือนอะไร
อืม ค่ะ
แล้วก็ช่วงเวลาอะไรนะครับเช่นสมมติว่าเราอยู่ในช่วงของเดือน
อืม
อะไรดี
เอาเป็นปัจจุบันและก็ตุลาคม
ตุลาคมนะครับ
อ่า ค่ะ
October นะครับ
อืม
October เราก็อยู่ประมาณนี้แต่ทีนี้เราจะต้องรู้ว่าตอนนั้นเนี่ยเวลาที่เราอยู่ที่โตเกียวเนี่ยประมาณสักกี่โมงนะครับก็เวลาที่เราจะเห็นดวงดาวได้ก็คือช่วงกลางคืน
ค่ะ อืม
นะครับ ตาม Celestial Globe อันนี้ก็จะบอกเวลาตั้งแต่เวลาทุ่มหนึ่งจนถึงตีสี่นะครับสมมุติว่าเราอยู่ที่โตเกียวในเวลาประมาณสักตีสอง
ค่ะ อื ม ค่ะ
นะครับตีสอง ของเดือนตุลาคม
ก็หมุนมานะคะ
ของวันที่สักเท่าไหร่ดีสัก15 ตุลาคมนะครับตีสองเราก็ลากมาวันที่ 15นี้นะครับ
ค่ะ อืม ก็จะตรงอันนี้ก็ตีสองเดือนตุลาคมวันที่ 15
ใช่เดือนตุลาคมใช่ครับ ใช่ครับก็ลากมาตรงกัน
นี่นะคะนี่ 15ตีสอง October
นะครับ นะครับ ใช่ครับ นะครับสิ่งที่เราเห็นอยู่นะตอนนี้ก็คือ
ค่ะ อื ม
เนี่ยครับ
นี่เลย
ตัวแผนที่ดวงดาวที่จะปรากฏอยู่ที่โตเกียว
ค่ะ อื
ของเดือนตุลาคมวันที่15ตอนเวลาตีสอง
ม ค่ะ
เนี่ยครับก็จะเห็นเป็นลักษณะอย่างนี้
อืม
ครับผม
ค่ะแล้วไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าแผนที่ดาวเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถคำนวณได้แล้วก็มีความเรียกได้ว่าความแม่นยำที่ค่อนข้างที่จะสูงมากเลยเพราะอย่างสังเกตจากตัวเองเวลาที่ไปดูแผนที่ดาวไม่ว่าถ้าหมุนไปตามวันเนี่ยก็จะค่อนข้างตรงอะค่ะ
ใช่ ใช่ครับ อ๋อ ครับ อ๋อครับครับใช่
อืม
ก็ ส่วนตัวผมก็ว่ามันน่าอัศจรรย์เหมือนกันเนื่องจากว่า
ค่ะ
ในเวลาเราหาแล้วเนี่ย
อืม
เนื่องจากว่าตัวละติจูดอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะหยาบนะฮะเวลาเราดูเนี่ยจะค่อนข้างหยาบแต่ว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วส่วนของวันที่ก็เหมือนกันก็บอกวันที่5 10 15นี่เองนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเป็นวันที่7เนี่ยเราก็ต้องกะเอานะครับ
อาใช่
ผมก็จะถือว่ามันค่อนข้างหยาบแต่ว่า
ค่ะ
เวลาผลที่ออกมาได้เนี่ยก็ค่อนข้างจะตรง
อืมนะคะ
นะครับมันก็จะก็น่าแปลกใจน่าทึ่งอยู่เหมือนกันกับงานชิ้นนี้
เป็นการค้นพบที่น่าทึ่งมากค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะนอกจากในเรื่องของศาสตร์และศิลป์ต่างๆแล้วนะคะชาวมุสลิมค่ะก็ยังได้มีการค้นพบในเรื่องของเทคโนโลยีทางการแพทย์ด้วย
ครับ
นะคะชาวมุสลิมค้นพบอะไรบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องทางการแพทย์
ก็หลายอย่างเลยนะฮะหลายอย่างเลยแต่
ค่ะ อืม
เรื่องของ ตัวยา
ค่ะ
นะครับเรื่องของเครื่องมือแพทย์เรื่องของระบบการไหลเวียนโลหิตนะครับ
ค่ะโอ้โฮ
ทีนี้ต้องกล่าวก่อนว่า การแพทย์ของชาวมุสลิมเนี่ยก็สอดคล้องกับหลักของศาสนาอยู่อีกนะครับ
ค่ะเรียกได้ว่าไม่ว่าจะคิดค้นอะไรขึ้นมาเนี่ยก็จะอิงกับหลักในศาสนาตลอด
ใช่ ใช่ใช่ครับก็เนื่องจากว่าหลักของศาสนามุสลิมศาสนาอิสลามเนี่ยขอโทษ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะ ให้ความสำคัญในเรื่องความสะอาดเรื่องของ
อืม ใช่ค่ะ
การช่วยเหลือโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใช่ไหมครับเรื่องของ
ค่ะ
อะไรล่ะ เรื่องของ
อืม
เวลาของการกินอาหารอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยฮะเป็นพื้นฐานของการที่ให้แพทย์ชาวมุสลิมเนี่ยคิดค้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของเทคโนโลยีทางการแพทย์นะครับหลักๆที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของเอาเครื่องมือทางการแพทย์แล้วกันนะครับ
ค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นเครื่องมือนะคะอืม
ใช่ครับ อย่าง นักปราชญ์ชาวมุสลิมที่น่าสนใจที่เป็นคนคิดค้นเครื่องมือทางการแพทย์เนี่ยก็คือในอัลซาลาวี
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นศัลยแพทย์ชาวมุสลิมนะครับ
อืม
อัลซาลาวีเนี่ยเป็นคนคิดค้นในเรื่องของเครื่องมือทางการแพทย์
ค่ะ
นะครับเครื่องมือทางการแพทย์หลายอย่างเลยนะครับเช่น ในเรื่องของดวงตาเรื่องของ
อื ม
ช่องปากอะไรพวกนี้ทีนี้อย่างอันนี้ฮะแล้วก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าเครื่องมือทางการแพทย์ที่อัลซาลาวีเคยคิดค้นมาสมัยก่อน
ค่ะ อื
เนี่ยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับตัวเครื่องมือทางการแพทย์ปัจจุบันเนี่ยมันมีความเหมือนหรือว่าต่างกันยังไง
ม ค่ะ
นะครับอย่างนี้เป็นเรื่องของ ทางช่องปากนะครับก็ลองดูว่าอันนี้อย่างนี้ฮะอันนี้ก็เป็นเครื่องมือทางการแพทย์ที่อัลซาลาวีคิดสมัยก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะด้านบนนี้นะคะ
ใช่ครับอันนี้ก็เปรียบเทียบกับของปัจจุบัน
ค่ะ อันนี้ของปัจจุบันค่ะโอ้โฮ
ใช่ครับก็จะมีความ
ใกล้เคียงกันมากเลยนะคะเนี่ย
ใกล้เคียงกันมากนะครับ จะแตกต่างกันเรื่องของรายละเอียดเรื่องของลวดลายนะครับที่สมัยก่อนจะมีเยอะมากหน่อย
อืม ค่ะ แต่จะเห็นว่าสมัยก่อนมีลวดลายด้วยนะคะ
ใช่ใช่ครับแต่ว่าฟังก์ชันโดยรวมๆแล้วเนี่ยจะคล้ายคลึงกันมาก
ค่ะ อื มใช่ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน
ด้านนี้ก็เหมือนกันด้านนี้เป็นเครื่องมือเกี่ยวกับอะไรคะเนี่ย
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับครีมอะไรครีมถอนฟันอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะก็อันนี้เป็นของสมัยก่อนอันนี้เป็นของปัจจุบัน
ค่ะ เป็นครีมอืม ค่ะ ค่ะอืม
นะครับ ครับ
ค่ะ
ก็จะถูกนำเสนอเรื่องของ
นี่อ๋อ
ฟันเรื่องของดวงตาเรื่องของศัลยกรรมกระดูกนะครับอันนี้ก็จะมีเปรียบเทียบให้เห็น
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ เรียกได้ว่าไม่ใช่มีแค่ด้านเดียวนะในเรื่องของศาสตร์ทางการแพทย์ที่ชาวมุสลิมคิดค้นขึ้นมาได้นะคะ
ครับ ครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยอย่าง
อืม ค่ะ
เนี่ยครับอิบนีนาฟิส ทางนี้นะครับ
อันนี้นะคะ
อันนี้ที่หลักๆเลยเนี่ย
คนนี้ค่ะ
เนื่องจากอยากจะเล่าถึงเนี่ยเพราะว่า สิ่งที่เราเข้าใจทั่วไปเนี่ยก็คือเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตเนี่ย
ค่ะ ยังไงคะค่ะ
เราเข้าใจกันว่าวิลเลียมฮาเวย์ นะครับซึ่งเป็นศัลยแพทย์ชาวอังกฤษนะครับเป็นผู้ค้นพบเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตแต่ข้อมูลอันนี้ข้อมูลในนิทรรศการนี้เนี่ยเขาบอกว่าอิบนีนาฟิสเนี่ยเป็นการค้นพบก่อน
อืม ค่ะ ค่ะ อื
ถึง300 ปีนะครับ
ม 300ปี
ใช่ครับค้นพบก่อนวิลเลียมฮาเวย์ถึง 300 ปีนะครับในเรื่องของการไหลเวียนโลหิต
ค้นพบก่อน โอ้โฮ ค่ะ
ของปอดที่เกี่ยวข้องกับหัวใจด้วยนะครับก็อิบนีนาฟิสก็จะเป็นคนคิดค้นขึ้นมา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ครับผม
เรียกได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิทยาการสมัยก่อนก็แน่นอนเลยค่ะจะต้องไม่เท่าสมัยนี้แต่การที่เขาสามารถค้นพบได้เนี่ย
ค้นพบเป็นคนค้นพบ ครับ ครับ ครับ
ก็ต้องมีความตั้งใจนะคะแล้วก็มุ่งมั่นที่จะศึกษาอย่างจริงจัง
ใช่ ใช่ครับแล้วก็
อืม
การค้นพบของเขาเนี่ยก็เป็นคล้ายๆกับข้อมูลพื้นฐานในการที่จะให้ศัลยแพทย์
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นชาติใดเนี่ย
ค่ะ
เป็นพื้นฐานในการที่จะได้ศึกษา
อืม ค่ะ
เรื่องราวต่อมานะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ คล้ายๆกับว่าโอเคเราอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้แต่เพียงแต่ว่าก็จะได้เป็นการเปิดมุมมองให้กับเราในการที่จะรู้ว่าจริงๆแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
มันมีข้อมูลอีกชุดหนึ่งในการที่จะให้เราได้น่าเรียนรู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม โอ้โฮมหัศจรรย์มากเลยค่ะคุณผู้ชม
ครับ ครับ